โอเค สวัสดีท่านผู้ชมและก็ท่านชิบะด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาทำสองหัวเรื่องเลยกัน ก็คือมัดรวมกันไว้ในคลิปเดียวเลยละกันนะนั่นก็คือเรื่อง ทำไมกฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ยไม่ควรมีโทษจำคุก อันนี้คือผมรวมหมดเลยนะ ไม่ว่าจะหมิ่นประมาทคนธรรมดาหรือแบบว่านะหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์เนี่ย คือผมรวมหมดเลยนะ แล้วก็ไอ้นี่แฮชแท็กนี้กำลังดังเลยเมื่อเช้าเนี่ย น่าจะดังอีกหลายวันนะก็คืออะไรนะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสสุดๆเลยนั่นก็คืออะไรนะ เลิกคุกคามศิลปินไง ซึ่งไอ้แฮชแท็กเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไม มันถึงมี จริง ๆ แล้วมันควรมามีมานานแล้วล่ะแต่ว่านะมันเพิ่งจะแบบว่าเริ่มมาเดือดกันเมื่อประมาณ2-3อาทิตย์ก่อนไง ที่แบบว่านะเรื่องการที่แบบว่าอะไรนะเรียกศิลปินที่อะไรนะ ผู้หญิงบางคนเนี่ยชอบเรียกดาราเกาหลีหรือดาราไทยเนี่ยหรือไม่ก็นักร้องเกาหลีนักร้องไทยเนี่ยว่าผัวผัวผัวเนี่ย ท่านก็เห็นใช่ไหม
อ่าเห็นสิ
เห็นบ่อยเลย แต่ก่อนอื่นเราขอเข้าเรื่องกฎหมายก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าเลยนะเรื่องพวกนี้มันก็ถามว่าใกล้เคียงกันไหมมันก็ไม่ค่อยใกล้เคียงกันเท่าไหร่หรอกแต่ก็พูดอยู่ในเทคเดียวกันได้ คืออันนี้ผมขอประกาศไว้ก่อนนะใครที่แบบว่าจะคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อกฎหมายหมิ่นประมาทอะไรพวกนี้ดูให้จบส่วนของกฎดูให้จบก่อนก็คือดูฟังพวกผมคุยให้จบก่อนแล้วค่อยเม้นดีกว่า
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งจะต้องมีพวกนี้มาเม้นแน่เลยที่แบบว่าอะไรลงไว้ท่านชีบ่าวว่านะเอ้ยมึงเสียผลประโยชน์อะไรต่ออะไรหรือเปล่าวะเนี่ยถ้าเกิดว่านะโทษหมิ่นประมาทเนี่ยยังมีจำคุกมึงชอบหมิ่นพระมหากษัตริย์มึงชอบหมิ่นคนนู้นคนนั้นคนนี้สิมันต้องมีแน่นอนนะผมดักคอไว้ก่อนเลย คือเนี้ยที่ผมอยากจะนำมาชวนท่านชิบะคุยแล้วก็ทำคลิปเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
ก็อยากจะบอกว่าไอ้การหมิ่นประมาทเนี่ยคือผมว่ามันใช้ได้แบบว่านะ ไม่ต้อง อย่าไม่ต้องเอาแค่กรณีที่แบบว่านะที่เราเห็นดาราหรือผู้กำกับบางคนเนี่ยที่เป็นสายสลิ่มอะไรพวกเนี้ยชอบไปฟ้องคนที่แบบว่ามาด่าตัวเองอะไรต่ออะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ อันนี้ขอโทษอันนี้ก็พูดถึงอันนั้นทั้งอันนั้นด้วยแล้วก็นะทั้ง เรื่องการใช้112ด้วยละกันนะท่าน ก็คือไอ้การหมิ่นประมาทเนี่ยนะมันไม่ควรมีโทษจำคุกสักเท่าไหร่นะผมว่านะเพราะว่า
อืม
คือไม่ใช่แค่คืออันนี้ผมกล้าพูดนะว่าพวกเราเนี่ยอะไรครับนี่สตูดิโอ อะไรครับนี่สตูดิโอเนี่ยถามว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันไหมก็สนิทกันนั่นแหละเพราะว่าเนี่ยอยู่ในกลุ่มน้ำส้มคุยกันมา 2-3 เดือนอยู่มั้ง ก็อาจจะดูไม่นานมากแต่ว่าก็นานอยู่นะผมว่านะ
น่าจะครึ่งปีแล้ว ครึ่งปีเฮียครึ่งปี
นั่นแหละก็นานอยู่นั่นน่ะโอ้โหถือว่าเลยนะเป็นแบบว่านะกลุ่มคนที่สนิทกันมากเลยจากแค่แบบว่าชอบอีวาเนี่ยแต่ถามว่าสนิทกันขนาดนี้พวกเรามีทะเลาะกันไหมมีตีกันไหมมีด่ากันไหมท่านชิบะเอา
มี
เรา
พูดตรงๆคือมี
ใช่
มี
ใช่แล้วผมก็อะไรนะก็โดนเหมือนกันซึ่งผมก็ยอมรับแหละว่าผมผิดจริง
เพราะมึง เพราะมึง
ก็ไม่แปลกใจที่จะโดนด่าแต่เนี่ยก็คือไอ้เรื่องการทะเลาะกันเนี่ยคือผมไม่ได้สนับสนุนให้คนทะเลาะกันนะใครที่ดูคลิปเนี่ยอย่าด่ากูนะว่าเป็นพวกสนับสนุนให้คนทะเลาะกันตีกันเนี่ยกูไม่ได้สนับสนุนให้คนทะเลาะตีกันไอ้สัตว์เอ้ย ที่อะไรนะผมไม่อยากให้หมิ่นประมาทเนี่ยไม่ว่าจะของใครก็ตามเนี่ยเป็นโทษจำคุกอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ อย่างที่เรารู้ๆกันแหละท่านชิบะว่านะพวกเราเนี่ยก็อยู่กันเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆนะและที่สำคัญก็คือเราเคยอยู่กลุ่มอื่นมาแล้วด้วยซึ่งแบบว่ามีคนค่อนข้างเยอะอะไรต่ออะไรด้วยแล้ว ไอ้การทะเลาะกันเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงยากเหมือนกันนะแต่ว่านะมันก็มีจนได้อะเพราะว่า ร้อยพ่อพันแม่เราไม่รู้หรอกว่านะใครคนนั้นคิดเห็นยังไงอะไรยังไงอ่ะ มันก็ต้องมีขัดใจอะไรกันมั่งแหละนะแต่ว่านะบางทีอะถ้าเกิดแบบว่านะเคลียร์กันได้คุยกันดีๆได้ไม่ต้องถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งอะไรเนี่ย ก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีดูอยู่นะ อันนี้ท่านเห็นด้วยไหม
อืมใช่
แต่คืออีตรงเนี้ยไอ้พอไอ้หมิ่นประมาทเนี่ยมันมีการที่แบบว่านะสามารถนำคนเข้าคุกเข้าตารางอะไรได้พวกเนี้ย ผมว่านะไอ้อะไรนะไอ้ใครก็ไม่รู้ที่แบบว่านะมันไปบอกว่านะถ้ายกเลิก112หรือยกเลิกโทษหมิ่นประมาทไม่ให้มีโทษจำคุกเนี่ยอะไรนะมันจะทำให้คนไม่เท่ากันเนี่ยเพราะว่านะ คนรวยเนี่ยจะด่าใครก็ได้พอคนจนมาฟ้องเนี่ยก็อะไรนะ ก็จะ จ่ายค่าเสียหายอะไรต่ออะไรกันไปจบกันมันจะทำให้คนไม่เท่ากันผมบอกได้คำเดียวเลยว่าตรรกะนี้แม่งผิดโคตรๆเลยนะท่านชิบะ เพราะว่านะผมไปเจอเพราะว่าอะไรนะหลังจากที่พี่จอห์นวินยูอันนี้ผมก็เลยนะ
อืม
รู้มาก่อนหน้านั้นแล้วแหละว่านะว่าพี่จอห์นวินยูเนี่ยเขาบอกว่านะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยซึ่งแบบว่าการฟ้องศาลอะไรต่อของไทยเนี่ยนะมันใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันได้รับการยืนยันคือจะเรียกว่าการยืนยันไม่ได้หรอกก็คือแล้วผมก็ได้ยินอีกครั้งหนึ่งจากปากพี่เจมส์นั่นแหละจริงๆผมเชื่อตั้งแต่พี่จอห์นวินยูเขาพูดแล้วเพราะเขามีความรู้มากกว่าผม และทีนี้พอนะพอพี่เจมส์กิจทีวีเนี่ยซึ่งมีแฟนคลับเยอะนะกี่คนแล้วท่านผมจำไม่ได้แล้ว subscriber เนี่ย พี่เจมส์สกิททีวีเขามีกี่ subscriber แล้วผมจำไม่ได้แล้ว5 ล้านคนมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ไม่ โอ้โหระดับเลย
ไม่รู้จำไม่ได้ว่าถึง5 ล้านหรือเปล่าแต่ที่แน่ก็คือน่าจะถึงหลักล้านคนแล้วมั้งผมว่า ก็คืออะไรนะได้พี่เจมาช่วยทำคลิปแบบนี้ก็ทำให้ คนเนี่ยเชื่อกันเข้าไปใหญ่อีกแหละโดยเฉพาะเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นนะที่เป็นคนรุ่นใหม่แหละก็คือรุ่นพวกเราอะไรต่อเลยพวกนี้นะว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยเราเนี่ยมันแพงจริง ซึ่งมันไม่เกิดไอ้แบบที่ไอ้กลวกนั่นพูดหรอกที่แบบว่านะมาพูดทำแบบว่าเป็นเหมือนอวดรู้อวดดีเนี่ย
อืม
และที่สำคัญนะท่านชิบะก็คือไอเดียเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมกับพี่จอห์นวิยูและอาจารย์ปิยบุตรนี่เขาเป็นคนคิดนะ คือทั่วโลกฝั่งตะวันตกอะไรพวกเนี้ยเขาเป็นคนคิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าก็อย่างที่อันนี้ผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้คนไปด่าทออะไรต่ออะไรกันนะก็แค่บอกว่านะ บางครั้งเนี่ยการที่แบบว่านะเราจะจับคนอื่นที่พูดไม่ถูกใจเข้าคุกเข้าตารางเนี่ย ท่านชิบะว่ามันโอเคไหมผมไม่โอเคอะหนึ่ง
ไม่ ไม่กูไม่โอเค
ซึ่งอันเนี้ยผมก็ที่ไม่โอเคเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะก็คือแบบว่านะคือคนเรามีสิทธิ์ไม่พอใจกันได้แหละแต่ว่านะไอ้การทะเลาะกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเหมาะสมก็จริงแต่เรามีสิทธิ์ไม่พอใจอะไรกันได้เรามีสิทธิ์ที่จะแบบว่าแสดงออกอะไรออกมาได้ไงเพียงแต่ว่านะ มันต้องไม่ใช่แสดงมันต้องแสดงออกมาอย่างเหมาะสมไงประมาณเนี้ยนั่นแหละ ก็คือแบบว่านะไม่พอใจได้แค่แบบว่านะแค่ทำแสดงออกมาอย่างเหมาะสมมันก็คือแบบว่าพอประมาณน่ะแค่แบบว่าเอาให้รู้ว่าแหละว่านะว่าไม่ชอบแค่นั้นก็พอละ
อ่า อืมใช่
แบบนั้นผมว่าโอเคเนาะว่าไหมท่านชิบะ
ใช่
ขนาดพวกเราเนี่ยในกลุ่มพวกเราเองเนี่ยอะไรนะรสนิยมของผมกับอะไรนะคนในกลุ่มเนี่ยไม่ตรงกันจนแบบว่านะโดนท่านโทเอเนี่ยลืมชื่อแล้ว ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรวะอะไรนะ
ธัญญา
ธัญญา
เขาเขาเออใช่เขาจะเรียกตัวเอง
ที่ใช้รูปเป็นแมวไทกะนะ
ใช่นั่นแหละ
เออนั่นแหละผมยังโดนเขาด่าบ่อยเลยผมยังไม่ว่าอะไรเขาเลยเพราะว่านะเออ เพราะว่าไม่ใช่เพราะอะไรหรอกก็เพราะว่าทั้งผมเคารพเขาด้วยแล้วก็ผมแสดงออกมาอย่างไม่เหมาะสมด้วยแล้วก็เลยโดนด่า
ไม่โดนสิแปลกไอ้เหี้ย คนในกลุ่มแม่งซาเวจแลนด์กันทุกคนน่ะเกือบทุกคนแม่งมาจากซาเวจแลนด์
<laughs> คืออย่างเงี้ยคือและที่สำคัญนะคือมันไม่มีทางหรอกที่แบบว่านะ คนจนนะจะไปไล่ฟ้องคนรวยเพราะว่าก็ผมก็พูดไปแล้วนะว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยเราแพงมากคนจนเข้าไม่ถึงหรอก และสำคัญนะคืออะไรพวกเนี้ยก็คืออย่างที่ผมบอกแหละว่านะไอ้การหมิ่นประมาทเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่านะโดนใช้เครื่องมือที่แบบว่านะพวกคนมีกระตังเนี่ยใช้ยัดคนที่พูดไม่ถูกใจหรืออะไรนะวิจารณ์ตัวเองไม่ถูกใจเนี่ยเข้าคุกกันเสียอย่างนั้นนะคือมันเป็นอะไรที่ไม่ดูไม่ดีมากเลย
ใช่
คือมันเป็นเหมือนการจำกัดการพูดมากกว่าท่านชิบะผมว่านะ
มัน เออมันไม่ใช่หมิ่นประมาทแล้วอันนี้แม่งคืออันนี้เขาเรียกว่าแกล้งแล้วไม่ใช่แกล้งธรรมดาเขาเรียกว่าแกล้งโคตรตะละแรงเลยอะ
อย่าใช้คำว่าแกล้งแรงเลยท่านชิบะใช้คำว่าแกล้งเลวยังน้อยไปเลย
แม่ง <chuckles> แกล้งเลว
ใช่โดยเฉพาะอย่างที่เราเป็นอยู่เนี่ยไอ้เรื่องการใช้112เนี่ยอย่าเรียกว่าแกล้งแรงเลยท่านเรียกว่าแกล้งเลวเลยดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ยบัดซบชิบหายเลย
เออเอออย่างเช่นไอเนี่ยเราจะมายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นธนาธรอ่ะก็โดน
อืม คือไอ้ที่ผมจำได้เลยก็คือนี่ไงโดนเรื่องวัคซีนไงซึ่ง คือไอ้เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเขาก็ต้องประชาชนก็ต้องมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์นะเฮ้ยเพราะว่านะมันคือชีวิตคนเป็นเดิมพันเลยนะนั่นน่ะ อันเนี้ยบางเรื่องเนี่ยมันก็ต้องพูดคุยกันแบบเปิดอกไงบางเรื่องเนี่ยอันนี้จริงๆเลยนะ
เออ
ก็คือแบบว่าทุกคือหลายๆเรื่องที่แบบว่าเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยมันต้องเปิดอกคุยกันไงนะผมว่านะ
มาแล้วก็ แล้วก็มันไม่ต้องมาเออแล้วก็ไม่ต้องมีใครมาคอมเมนต์ว่าเปิดอกแบบไกเวอร์เลยนะอันนี้กูรู้ทัน
อันถ้าใครมาเล่นมุกแบบนั้นเนี่ยโดนตบเลยนะนี่ท่านชิบะดักไว้แล้ว แล้วก็เปิดอกแบบหลายๆหุ่นยนต์หลายตัวที่แม่งชอบทำกันนะ ใครเล่นมุกนี่กูตบกลิ้งเลยนะนั่นน่ะ
แล้วก็ แล้วก็โจโนโจดบานา
<laughs> อันนั้นมันโพสท่าแหกอกโชว์ ก็อย่างที่บอกแหละก็สาเหตุที่ผมแบบว่านะก็ไม่อยากให้โทษหมิ่นประมาทเนี่ยมันถึงกับแบบว่าจับคนติดคุกก็อะไรพวกนี้แหละก็อย่างที่รู้ๆกันนะว่านะถ้าเกิดคนเรามันเปิดอกคุยกันอะไรต่ออะไรกันเนี่ยนะบางคนเรามันก็เคลียร์กันได้แหละคือแบบว่านะไอ้เรื่องที่แบบว่าเอามาใช้หมิ่นประมาทกันเนี่ยแล้วก็นะเรียกค่าเสียหายหรือจับติดคุกอะไรต่ออะไรกันเนี่ยผมว่ามันเกินไปไงคือแบบว่านะคือไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันแบบว่านะเอามาคุยกันแค่นี้ก็จบแล้วนะผมว่านะอย่างไอ้เรื่องที่เราทะเลาะอย่างเรื่องของพวกเราในกลุ่มกันเองเวลามีการทะเลาะกันอะไรต่ออะไรกันนะแค่คุยดีๆบางครั้งอะแค่คุยดีๆกันหรือแบบว่าอธิบายอะไรดีๆกันมันก็จบลงแล้วมันก็เคลียร์ได้ด้วยดีอะเนอะ
อ่าใช่
อ้อแต่อันนี้ผมขอบอกไว้อย่างนึงนะขอแต้มเกาะบอร์ดไว้อย่างนึงเลยนะไอ้หมิ่นประมาทที่ผมพูดถึงกันในคลิปเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับไอ้การปล่อยข่าวปลอมนะไอ้การปล่อยข่าวปลอมแบบว่านะปล่อยข่าวปลอมแบบว่าทำให้คนนู้นคนนั้นคนนี้เสียหายนะอันนั้นไม่เกี่ยวกับหมิ่นประมาทนะจ๊ะอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นเขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีแล้วอันนั้นไม่เกี่ยวกับหมิ่นประมาทนะ ใช่ไหมท่านชิบะ
ใช่ไงอันนั้นเขาเรียกหน้าหีไง
อืม อันไอ้พวกที่แบบว่าปล่อยข่าวปั่นข่าวที่แบบว่านะมาโจมตีคนนู้นคนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับหมิ่นประมาทเลยแม้แต่นิดเดียวนะเพราะว่าไอ้นั่นนะมันคือการใส่ร้ายแล้วก็แบบว่านะทำให้คนอื่นเสียชื่อเสียง อย่างรุนแรงนะสังเกตไหมล่ะท่านชิบะเกมเมอร์ยูทูบเบอร์หรือเน็ตไอดอลที่เป็นคนดังสายเกมส่วนใหญ่จะไม่ฟ้องใครหมิ่นประมาทกันนะจะฟ้องก็แต่เมื่ออย่างพี่เจมกับพี่คิวเนี่ยก็จะฟ้องเฉพาะที่แบบว่านะมีการนำเสนอข่าวที่แบบว่านะเป็นเท็จแล้วก็มีการปั่นข่าวทำให้ตัวเองเสียหายเนี่ยอันนั้นเขาก็ต้องฟ้องนะเพราะว่าไอ้อย่างที่บอกกันไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องคนทะเลาะกันมันไม่ใช่เรื่องการหมิ่นประมาทอะไรต่ออะไรกันนะ แต่เนี้ยมันคือการทำให้คนคนนึงเนี่ยเสียหายนะและทำให้คนเข้าใจผิดเนี่ย ถ้าชิบะยังจำข่าวนี้ได้ไหมที่ว่านะเคยมีคนโดนสังคมประณามว่าเป็นไอ้พวกโรคจิตอะทั้งที่แบบว่ามันกลายเป็นการจับแพะกันอะ คืออย่างนั้นเลยแหละ
ใช่ที่แบบว่าไอ้รูรองเท้าใช่ปะ
ใช่รูรองเท้านั่นแหละใช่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 อันนั้นแหละ
กูบอกเลยนะถ้ากูเป็นผู้ชายตบปากแตกเลยนะ
นั่นน่ะสิ คืออันนี้จะบอกเลยนะว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวคืออันเนี้ยไอ้โทษเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับหมิ่นประมาทอะไรเลยนะคือไอ้นั่นน่ะมันก็คือส่วนของไอ้นั่นคือถ้ามีคืออะไรนะไอ้พวกปั่นข่าวหรือแบบว่านะทำให้คนเข้าใจผิดอะไรต่ออะไรกันนั่นน่ะอันนั้นน่ะมีโทษจำคุกสูงๆไว้เลยอะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่านะเพราะว่าอย่างที่ผมไปเจอ feedback จาก จากชายรองเท้ามีรูคนนั้นนะเขาบอกว่าชีวิตเขาพังแบบว่าพังพินาศเลยอะ และกว่าสังคมจะมาให้อภัยนั่นก็ผ่านไปนานเหมือนกันนะ โอ้โห
แล้วแม่งต้องรู้กว่าจะรู้ความจริงแบบไอ้แบบว่ามัน pain อยากมัน pain แบบ pain ที่เหี้ย
ใช่ดิท่านชิบะคือแบบว่าเหี้ยคือไอ้ที่ผมไปเล่นมัด Minecraft hardcore แบบว่าจะลองทำคลิปแล้วโดน cockatrice ไอ้ไก่ที่มัน spawn มาได้ไงแล้วมันมาฆ่าผมเนี่ยแม่งยังเจ็บไม่เท่าไอ้นั่นเลยแม่งไอ้สัตว์เอ้ย
นี่เรียกว่า pain อย่างแท้จริง
ไอ้เหี้ยแล้วคือการใส่ความมันทำชีวิตคนพังได้เลยนะซึ่งอันนั้นมันไม่เกี่ยวกับหมิ่นประมาทนะบางทีทะเลาะกันเนี่ยมันก็มีกรณีแบบนี้ด้วยนะท่านชิบะที่แบบว่านะพอทะเลาะกันไปมากขึ้นคุยอะไรกันมากขึ้นสนิทกันเฉยเลยบางทีมันก็มีแบบนี้เหมือนกันนะอะไรแบบเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมก็เข้าไอ้นี่เลยละกันพอก็หมิ่นประมาทเนี่ยก็แค่นี้แหละก็อยากจะบอกว่านะไอ้การที่แบบว่าคนเรามันทะเลาะกันด่ากันอะไรมาก อะไรบางครั้งเนี่ย คือมันไม่ควรมีอะไรรุนแรงอะเพราะว่าเลยนะอย่างที่เรารู้ๆกันแหละว่าบางครั้งมันก็ต้องมีการไม่ชอบไม่ชอบอะไรบ้างแหละซึ่งไอ้นั่นอะมันควรจะเป็นแบบว่าอยู่ในหมวดมารยาทมากกว่าไงผมว่านะ มันควรอยู่ในหมวดมารยาทและการแสดงออกในที่สาธารณะมากกว่าไงไม่ควรจะแบบว่านะเป็นโทษการจำคุกอะไรต่ออะไรพวกนี้มากกว่าไง แล้วท่านลองคิดดูสิถ้าเกิดว่านะไอ้หมิ่นประมาทเนี่ยมันยังมีโทษทางจำคุกอยู่เนี่ย แล้วอะไรนะและไอ้คนที่มันใช้กฎหมายข้อนี้บ่อยๆเนี่ยท่านคิดดูสิว่าไอ้คนคนนั้นน่ะมันจะโดนคอมเมนต์มากแค่ไหนอ่ะคือเอาง่ายๆอ่ะคือไม่โดนด่าต่อหน้าเนี่ยก็โดนนินทาลับหลังอ่ะก็ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วย
อืม
ไอ้เฮียนี่แบบว่าอะไรนะกูวิจารณ์เฮียอะไรมันไม่ได้มากดีกว่ากูไม่เอาแม่งแล้วกันไอ้สัตว์ไม่ร่วมงานดีกว่าเดี๋ยวกูซวยเนอะ
นะนั่นไงแหละ
แล้วเขาก็ต่อโอเคอ่ะท่านชิบะจะว่าอะไรนะ
ก็นั่นแหละ บ้าไม่มีอะไรอ่ะ
โอเคผมขอต่อเลยแล้วกันนะไอ้เรื่องนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ควรจะมีตั้งนานแล้วก็คืออะไรนะ เรื่องแฮชแท็กเลิกคุกคามศิลปินเนี่ย คืออันนี้เราก็รู้ใช่ไหมว่าศิลปินดาราหรือคนดังเนี่ยหรือแม้แต่ยูทูบเบอร์ที่แบบว่าดังหลักแสน up อะไรต่ออะไรพวกเนี้ยเขาจะถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะใช่ไหม
อ่า
แต่ถึงแม้อะไรนะเขาจะเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ยจะไปคุกคามทางเพศเขาได้นะไม่ว่าจะด้วยถ้อยคำ ไม่ว่าจะแบบว่านะเป็นการพูดต่อหน้าพูดในโซเชียลมีเดียหรือแบบว่านะ ไปเจอตัวจริงแล้วทำอะไรกับตัวจริงเนี่ยซึ่งผมบอกได้คำเดียวเลยนะว่าอันนั้นมันไม่ได้อยู่แล้วล่ะ มันไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ดีอ่ะคือไม่ต้องคิดเรื่องหลักกฎหมายก็ได้คือเอาง่ายๆต่อให้เป็นผู้ชายแล้วอยู่ดีๆมามีผู้หญิงมาลวนลามหรือแบบว่ามีเพศที่3หรือแบบว่าคนที่ชอบผู้ชายเนี่ยมาลวนลามเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้นะท่านชิบะบอกเลยว่ามันไม่ได้นะมันไม่ได้คือถ้าเขาไม่ยินยอมเนี่ยเราจะไปทำอะไรแบบนั้นกับเขาไม่ได้นะบอกได้คำเดียวเลย
ใช่ ใช่ไง
เพราะว่าเลยนะใครๆก็ต้องรักตัวเองอ่ะใครๆก็ต้องรักตัวเองอ่ะคุณมาทำแบบนี้คือมันล้ำคือมันอะไรเรียกว่านะล้ำพื้นที่ส่วนตัวนะนั่นน่ะ ผิดกฎหมายเหมือนกันนั่นน่ะเอาตรงๆนะ
อ่า
ถึงแม้ว่าเลยนะไอ้การคุกคามที่อะไรนะแฮชแท็กนี้น่าจะเรียกร้องก็น่าจะหมายถึงการอะไรต่อการแทะโลมทางคำพูดเนี่ยแหละ
ใช่
มันอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายมากแต่มันก็ไม่เหมาะสมอยู่ดีอ่ะคือท่านชิบะลองคิดดูสิ เอาใครดีวะเอาอย่างตาเอกก็ได้แล้วกันที่เขาเคยโดนอ่ะที่ว่านะมีแฟนคลับคนนึงไป
ใช่
stalker จนถึงบ้านพี่เอกแล้วก็ตะโกนเรียกพี่เอกพี่เอกอะไรแบบนั้นน่ะ เชี่ยท่านชิบะลองคิดดูสิถ้าพวกเราไปอยู่จุดๆนั้นแบบพี่เอกเนี่ยเป็นเราสยองเลยนั่นน่ะ
ไอ้ที่น่ากลัวนี่สัสไม่แล้วไม่ใช่แบบว่าพูดคำว่ายุกี้กลัวหลอนเลยนะ
เออจริงด้วยผมกำลังจะพูดเลยว่าเหมือนอะไรนะ เหมือนลืมชื่อแล้วอ๋อยูโนะ เพราะมันจะเหมือนรูทยันดาเละนั่นน่ะโอ้โหเหี้ย
เออไอ้เหี้ย
ไอคนที่แบบว่านะคนที่แบบว่าเป็นพวกที่แบบชอบลวนลามศิลปินหรือคนดังอะไรต่ออะไรพวกนี้แม่งก็คงบอกว่าเฮ้ยคิดมากเลยหรือเปล่ามึงมาลองโดนดูเองดูไหมล่ะไอสัตว์เอ้ย
อืม
หลอนนะไอ้เหี้ย
น่ากลัวจะตาย
เออดีอยู่ดีๆมีใครไม่รู้เนี่ยมาแบบว่านะจ้องมองกูแล้วตะโกนเรียกกูหน้าบ้านเนี่ยไอสัตว์กูเป็นคนดังนะเว้ยคนดังเขาก็แบบว่าต้องทำมาหากินต้องใช้ชีวิตต้องทำอะไรเหมือนของเขาอยู่เหมือนกันอ่ะแต่อะไรนะไปคุกคามไปล้ำที่ส่วนตัวอะไรของเขาเนี่ยมันไม่ได้นะเว้ย
อันนี้
ท่านชิบะจะเสริมอะไรเหรอ
อันนี้สมมุติ อันนี้สมมุติก่อนนะเพราะว่าถ้ามันเป็นจริงๆก็คือมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเพราะว่าตอนนี้เราก็300 sub เอง
อือฮึ
ใช่ไงแค่นั้นแหละ
ใช่ ต่อเลยท่านว่ามา
ใช่ เออไม่มีอะไรหรอกท่านก็พูดไปเลย
ก็ตามนั้นแหละก็คือไอ้เรื่องที่แบบว่านะ บางครั้งการเรียกศิลปินคนนั้นว่าผัวหรือว่าเมียเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมหรอกทั้งผู้ชายทำผู้หญิงทำนะ ก็อย่างที่เรารู้แหละไอ้พวกเนี้ยมันแบบว่านะเหมือนแบบว่านะ มันเหมือนมองกับแบบว่ามันเหมือนมองคนคนนั้นนะเป็นแค่วัตถุทางเพศอะไรต่ออะไรพวกนี้ไงผมว่านะ คือแบบว่านะคือเขาก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันนะเราก็ต้องเคารพในความเป็นคนของเขาด้วยสิ
อ่าใช่
ไม่ใช่แบบว่านะไปทำกับเขาเหมือนแบบว่านะเราจะทำอะไรกับเขาก็ได้ไอ้แบบนั้นมันก็เกินไปสัตว์ มึงเป็นเจ้าของชีวิตเขาเหรอไม่มีใครเป็นเจ้าของชีวิตใครทั้งนั้นเลยนะบอกตรงๆเลยนะ คุณจะไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแบบว่านะไปคุกคามใครต่อใครนะถึงแม้ว่าคนคนนั้นเนี่ย จะเป็นบุคคลสาธารณะก็ตามเนี่ยไปลวนลามเขาแบบนี้ไม่ว่าจะด้วยคำ ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือจะด้วยแบบว่านะหรือจะด้วยการกระทำเนี่ยมันไม่ควรหาทำอยู่แล้วแหละอย่าหาทำเด็ดขาดเลยเรื่องพวกเนี้ย คือผมไม่ได้โลกสวยนะคือพวกเราไม่ได้โลกสวยแล้วนะท่านชีบาช่วยยืนยันด้วย
อืม ใช่ไงพวกเราไม่ได้โลกสวยที่สำคัญกลุ่มเราแม่งซาเวจแลนด์อย่างแท้จริง
ใช่แต่ที่นี่แหละใช่อย่างที่บอกแหละกลุ่มเราไม่ได้โลกสวยแต่มันไม่เหมาะสมอยู่แล้วล่ะคือเอาง่ายๆมันไม่สุภาพแหละ คือเอาง่ายๆเราลองคิดดูอะ
อ่ะ
เอาง่ายๆสมมุติว่ามีไอ้โรคจิตคนหนึ่งก็ได้อะแบบว่านะไปจับหน้าอกเจเมาอะโกไคเยลโล่อะ ลองคิดดูไอ้บ้านั่นน่ะมันไอ้บ้านั่นน่ะมันสมควรเหรอไปทำอย่างนั้นน่ะ
เออ
มันไม่สมควรให้สัตว์มึงไปอะไรนะแตะเนื้อต้องตัวร่างกายเขาโดยที่เขาไม่ยินยอมเนี่ยเอาแบตจะหมดอีกเดี๋ยวผมตัดคลิปตรงนี้แป๊บนึงท่านจิบะเดี๋ยวผมไปคือเนี่ยก็ไม่ได้โลกสวยหรืออะไรทั้งนั้นนะแต่ก็อยากจะบอกเลยว่านะคือเราต้องเคารพ ในความเป็นส่วนตัวของเขาด้วยคือแบบว่านะเคารพร่างกายด้วยเคารพสิทธิพื้นฐานอะไรของ คนดังอ่ะทั้งศิลปินดารานักร้องอ่ะคือก็อย่างที่บอกแหละว่าเขาเองก็อยากจะใช้ชีวิตคนธรรมดาธรรมดาแบบธรรมดาทั่วไปเหมือนกันแหละก็คือแบบว่านะ คือการที่เขาเป็นคนดังเนี่ยมันก็คืองานของเขาแหละไอ้การที่แบบว่านะ เราไปลวนลามไปแตะเนื้อต้องตัวของเขาแบบว่านะคือแบบล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย บอกได้คำเดียวเลยนะว่ามันไม่เหมาะสมสุดๆเลยมันไม่เหมาะสมสุด เพราะว่าก็อย่างที่บอกแหละเขาก็มีชีวิตของเขาเองอ่ะเขาก็แบบว่านะ คือไม่อยากให้ใครมาคุกคามพื้นที่ส่วนตัวของเขาเองอ่ะคือร่างกายของเรามันก็เป็นพื้นที่ของเราเองอ่ะ การที่มีใครมาแบบว่านะมาลวนลามจับหน้าอกหรือจับอวัยวะเพศเนี่ยจะผู้ชายหรือผู้หญิงก็เหอะ อย่าไปหาทำเด็ดขาดเลยนะเฮ้ยสำคัญคือไอ้การพูดแทะโลมอะไรต่อเนี่ยผมว่ามันเป็นการมาให้เกียรติคนอย่างรุนแรงนะ มันเหมือนแบบว่านะมองมันเหมือนแบบว่านะคือ
มึงต้อง
โรคจิตอะเอาง่ายๆแค่นั้นแหละ คือเหมือนกับแบบว่ามองเขาเป็นแบบว่าเอาไว้ที่แบบว่าล้อเล่นทางสายตาแค่นั้นน่ะ
อืม
ไอ้เฮียซึ่งเป็นการกระทำที่โคตรบ้าเลยนะ คือเอาตรงๆอะผมก็แบบว่านะมีความหื่นนิดๆอยู่ในตัวนะผมยังว่าเลยไอ้พวกที่มันคุกคามไอ้พวกที่มันคุกคามทางไอ้พวกที่มันคุกคามศิลปินแบบหนักมากอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยผมเห็นแล้วผมยังอึ้งเลยนะคือแบบว่าไอ้เฮียมึงทำไม่ได้ไงวะเนี่ยกูยังไม่กล้าทำเลย
ไม่นิด
มึงทำไม่ได้ไงวะเนี่ยกูยังงงอยู่เลย
เกิน เกินไปอะเอาตรงๆอะ
ก็อยากจะฝากไว้แค่นี้แหละกับไอ้เรื่องอะไรนะแฮชแท็กเลิกคุกคามทางเพศศิลปินเนี่ย คือเลิกซะเพราะว่าเขาเองก็อยากจะใช้ชีวิตแบบปกติใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนกันนั่นแหละ ก็คือเขาก็อยากแบบว่านะอยากใช้ชีวิตแบบว่านะทำอะไรแบบเหมือนคนทั่วไปไม่มีใครมานะมาลวนลามอะไรต่ออะไรไม่ว่าจะทางคำพูดหรือทางกายอ่ะก็คือเอาง่ายๆอย่าหาทำแล้วกันก็คือทำอะไรแล้วก็เคารพในความเป็นคนของศิลปินดาราคนนั้นหน่อยเราเองเรายังไม่ชอบเลยให้ใครมาลวนลามอะไรเราหรือถูกเนื้อต้องตัวโดยที่เรา ไม่ยอมอ่ะก็คิดไว้แค่นี้แล้วกันว่านะคิดถึงใจเขาใจเรามั่งแค่นี้แหละ